นี่ลูกหมู เธอก็ทำงานที่นี่มาสองปีแล้ว ยังจะห่อข้าวมากินอยู่อีกเหรอ งกยังไงก็งกอย่างนั้น ชีวิตเธอดูไม่เจริญขึ้นเลยนะ
ถ้าจะพูดได้แต่คำพวกนี้ก็ไม่ต้องพูดเลยดีกว่า
ถ้าฉันจะพูดแกจะทำไม
นี่แกจะไม่ฟังอะไรใช่ไหม
นี่อย่าทะเลาะกันเลยนะ
CVM Film.
สวัสดีทุกคน
อ้าวลูกหมูสวัสดี
กลิ่นอะไรอ่ะกลิ่นตุตุ พวกแกได้กลิ่นปะ
กลิ่นอะไรอ่ะฉันไม่เห็นได้กลิ่นเลย
ถ้าฉันรู้ว่ากลิ่นอะไรฉันจะถามแกไหมเล่า
ก็ฉันไม่เห็นได้กลิ่นนี่
เฮ้ย มันอยู่ตรงไหนนะมันอยู่แถวๆนี้แหละ
เออน่าจะเป็นกลิ่นห่อหมกที่ฉันห่อมาน่ะเดี๋ยวฉันเอาไปวางข้างนอกให้นะ
กลิ่นแรงขนาดนี้กล้ามากินในออฟฟิศได้ยังไง เฮ้ยติดเสื้อฉันหรือเปล่าเนี่ย ซื้อมาแพงด้วยเนี่ย ติดหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
นี่พวกเธอ ฉันมีห่อหมกมาแจมด้วยน่ากินไหม
น่ากินสิ หืมหอมซะด้วยฉันขอกินด้วยคนนะ
ได้สิ
หืม อร่อยมากเลยอ่ะลูกหมู
ใช่ไหมล่ะ ฉันตั้งใจทำสุดฝีมือเลยนะ
พวกเธอกินอะไรกันอะ กลิ่นตลบอบอวนไปถึงห้องทำงานฉันเลย
คุณโยก กลิ่นห่อหมกของลูกหมูครับคุณโยกเมื่อเช้าไอก็เตือนแล้วนะครับว่ากลิ่นมันเหม็น
ลูกหมู เธออีกแล้วเหรอ น้ำปลาหวานบ้าง น้ำพริกกะปิบ้าง น้ำปลาร้าบ้าง เผาๆหน่อยก็ดีนะลูกหมู
ขอโทษค่ะผู้จัดการ คราวหน้าหนูจะปิดให้มิดชิดเลยค่ะ
นี่ลูกหมู เธอก็ทำงานที่นี่มาสองปีแล้ว ยังจะห่อข้าวมากินอยู่อีกเหรอ งกยังไงก็งกอย่างนั้น ชีวิตเธอดูไม่เจริญขึ้นเลยนะ
อย่าไปถือสาเลยครับคุณโยก ลูกหมูมันเป็นคนไม่รู้จักบริหารจัดการ ยอดเงินคงติดลบ จนต้องห่อข้าวมากินแบบนี้
จริงเหรอ นี่ลูกหมู เดี๋ยวฉันจะเพิ่มเงินเดือนให้เธอสักร้อยสองร้อยนะ เผื่อเธอจะเหลือเงินไว้กินของดีๆกับเขาบ้าง ไปกันเถอะไอซ์ฉันว่าจะชวนแกไปกินข้าวข้างนอกอะไปไหม
ไปสิครับคุณโยก ไอจะไม่ไปได้ยังไง
ดี งั้นไปบอกคนรถให้เตรียมรถไว้เลย
ไม่เป็นไรนะลูกหมู ไม่ต้องไปสนใจคำพูดคนอื่นหรอก ที่เธอทำน่ะมันดีอยู่แล้ว ทั้งประหยัดแถมได้กินของตามใจตัวเองด้วย
อืม ขอบใจนะฝน
อะไรนะคะ พูดจริงเหรอคะเนี่ย ตอนนี้หุ้นบริษัทตก จนแทบจะติดลบ บริษัทกำลังจะเจ๊งเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ เราต้องรีบหาทางแก้ไขให้บริษัทกลับมามียอดขายดีๆให้ได้โดยเร็ว ไม่อย่างนั้นบริษัทจะต้องถูกปิด และพนักงานทุกคนก็จะถูกไล่ออก รวมถึงคุณด้วยคุณหยก
ค่ะค่ะ เดี๋ยวหยกจะรีบหาทางแก้ไขให้ได้เร็วที่สุดเลยค่ะ
มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
โอ๊ย จะเอายังไงดีล่ะเนี่ย
ชิมหน่อยนะ
อืม
อืม
เป็นไง อร่อยไหม
อร่อยมาก นี่ถ้าฉันกินแบบนี้ทุกวันนะ ฉันอ้วนเป็นหมูแน่
ลูกหมูฝนดูเอาไว้นะว่าผู้ดีเขากินกันแบบนี้จ้ะ ไม่ใช่กับข้าวตลาดนัดแบบที่พวกเธอกินอยู่
ไอ้เธอรู้ตัวไหมว่าคำที่เธอพูดออกมา มันแย่มากเลยนะ แล้วอีกอย่างพวกฉันก็ไม่ได้เป็นผู้ดีอะไร ไม่เห็นจะต้องกินตามเธอเลย
ใช่ไอซ์พวกเรากินแบบนี้มันก็อิ่มท้องเหมือนกัน แล้วก็ happy ดีนะ
เมื่อกี้เราคุยกันถึงไหนแล้วนะลูกหมู
เอ้า ก็ที่แกบอกว่ากินกับข้าวฉันแล้วจะอ้วนเป็นหมูไง
อ๋อ ก็มันจริงนี่ แกทำกับข้าวอร่อยขนาดนี้ ทำไมไม่ลองเปิดร้านอาหารดูล่ะ
จริงๆฉันก็อยากเปิดร้านอาหารนะ อยากหารายได้เสริมอยู่เหมือนกัน
ก็เอาสิ ฉันคุยกับผู้จัดการให้เอาไหม มาเปิดร้านที่บริษัทเราเนี่ยแหละ ฉันจะผูกปิ่นโตเป็นลูกค้าประจำของแกเลย
ก็ดีเหมือนกันเนาะ
ไม่มีทางหรอก ค่าที่ไม่ใช่สิบบาทยี่สิบบาท แกจะมีปัญญาที่ไหนมาเช่าได้ แล้วอีกอย่างคุณหยกเขาไม่มีทางให้แกเช่าที่นี่หรอก
ไอ้ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ
ก็พูดตามหลักความเป็นจริงนี่ ถ้าเกิดเขายอมให้แกเช่าที่ แล้วเกิดแกเบี้ยวขึ้นมา เขาจะทำยังไง
ไอ้ ถ้าเธอจะมีทัศนคติลบๆ ชอบพูดแต่คำแย่ๆ ทำลายความรู้สึกของคนอื่น ถ้าจะพูดได้แต่คำพวกนี้ ก็ไม่ต้องพูดเลยดีกว่า
ถ้าฉันจะพูด แกจะทำไม
นี่แกจะไม่ฟังอะไรใช่ไหม
นี่อย่าทะเลาะกันเลยนะ
นี่พวกเธอทะเลาะอะไรกัน
คุณโยก
ผู้จัดการ
ผู้จัดการ
นี่พวกเธอยังไม่รู้ตัวใช่ไหม ว่ากำลังจะโดนไล่ออกกันหมด
อะไรนะครับ พวกเรากำลังจะโดนไล่ออกเหรอ
ก็ใช่นะสิ สำนักงานใหญ่โทรมาหาฉันเมื่อกี้ ว่าหุ้นตก บริษัทกำลังจะเจ๊ง
ไม่ได้นะครับ ไอยังไม่มีงานรองรับเลย จะไล่ออกดื้อๆอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวฉันจะช่วยทุกคนเอง
เธอจะช่วยพวกเรายังไง
นั่นน่ะสิ เธอเป็นแค่พนักงานธรรมดา เธอจะช่วยอะไรบริษัทได้
เธอจะช่วยเรายังไงเหรอลูกหมู
ฉันจะช่วยซื้อหุ้นบริษัทไว้เอง เพื่อไม่ให้ทุกคนตกงานไงล่ะ
นี่ แกรู้ตัวหรือเปล่าว่าพูดอะไรออกมา หุ้นนะ ไม่ใช่ข้าวแกงตามตลาดนัดที่จะซื้อได้ง่ายๆ เป็นแค่พนักงาน ยังห่อข้าวมากินทุกวันอยู่เลย แกจะมีปัญญาหาเงินจากไหน มาซื้อหุ้นบริษัทไม่ทราบ ฮะ
นี่แกเครียดจนเพ้อไปแล้วเหรอ แกไม่รู้ราคาหุ้นของบริษัทใช่ไหม ถึงกล้าพูดแบบนี้
ที่ฉันกล้าพูด ก็เพราะว่าฉันมีเงินพอที่จะซื้อได้ยังไงล่ะ
ฮะ อะไรนะ นี่แกจะบอกว่าแกมีเงินเป็นล้านเลยเหรอ
โกหกหน้าไม่อายเลยเนาะ
ถ้าไม่เชื่อ งั้นดูนี่
นี่แกมีเงินในบัญชีสองล้านหกเลยเหรอ
ใช่ เธอเก่งมากเลยนะลูกหมู เธอมีเงินเก็บเยอะขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ย
ฉันก็ค่อยๆเก็บหอมรอมริบมาเรื่อยๆนั่นแหละ
ฉันขอโทษนะ ที่เคยดูถูกถากถางเธอนะลูกหมู
ฉันก็เหมือนกัน ฉันขอโทษจริงๆนะ
ไม่เป็นไรค่ะผู้จัดการ ไม่เป็นไรไอ้ ฉันไม่โกรธหรอก
แล้วเธอมีเงินเยอะขนาดนี้ ทำไมยังห่อข้าวมากินอยู่ล่ะ
หนูเป็นคนชอบทำอาหารนะคะ แล้วก็การห่อข้าวมามันก็ไม่ได้เสียหายอะไร แถมยังประหยัดอีกด้วย
ถ้างั้น เธอก็ช่วยบริษัทหน่อยนะ ถือว่าช่วยพวกเราทุกคน
ใช่ ช่วยพวกเราเถอะนะ
ฉันช่วยก็ได้ แต่ไอ้กับผู้จัดการต้องสัญญากับฉันก่อนนะ ว่าจะไม่ดูถูก แล้วก็ไม่ไปพูดจาแบบนี้กับใครเขาอีก
อืม ฉันสัญญาด้วยเกียรติของผู้จัดการเลย
ฉันก็เหมือนกัน ฉันจะปรับปรุงตัวเป็นคนที่ดีขึ้น
ดีค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันจะไปคุยกับสำนักงานใหญ่เองค่ะ
ขอบคุณนะลูกหมูที่ช่วยพวกเราไม่ให้ตกงาน
ค่ะ หลังจากนี้ก็อย่าประมาทกับการใช้ชีวิตนะคะ อย่าหลงตน อย่าลืมตัว ใช้ชีวิตอย่างพอประมาณ และพอดีค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะความแน่นอนคือความไม่แน่นอน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที